สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่งาน Bangkok Used Car Show นะครับ
ครับ ครั้งที่ 14 นะครับจัดมาแล้ว
จัดติดต่อกัน 14 ครั้งแล้วนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยมีรถยนต์มือสองคัดพิเศษ
ใช่มากมายนะฮะหลายค่ายนะมันหลาย
นะครับ คัดคุณภาพพิเศษมีทั้งหมดวันมีที่งานมอเตอร์โชว์นะ
ใช่
จัดขึ้นที่งานมอเตอร์โชว์ด้านหลัง
ด้านหลังนะฮะ ออกมาประตูหลังนะฮะ
ลานจอดรถด้านหลังเข้ามาปุ๊บจะมีเต็นท์คัดรถมา
ใช่ อ่า มาจอด
เพียบ โชว์เยอะมาก
รถเต็นท์มาจอดโชว์เยอะมากครับ
นี่คือรถที่คัดรุ่นที่ดีๆคัดเกรดดีๆ
อ่าฮะใช่ครับ
มานะครับ
ครับ
สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ใช่
ใครที่เป็นแบบเฮ้ยรถมือสองจะซื้อจะขายมาคุยกับเขา
ได้ แล้วไง
รวมไปถึง มีนี่ครับ มีงานประมูลรถ
อ่า
นะครับ ครั้งนี้มีการประมูลรถอีกนะครับ
ครับ
ก็มายกมือมาดูมีทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะ
อ่าฮะครับ
ที่มาดูนะครับ ประมูลแข่งขันกัน
อ่าท่านใดเนี่ย จองรถแล้วเนี่ยทำชุดเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ รถทุกคันพร้อมนำกลับบ้านได้เลย
อ๋อรถรถที่นี่คืออย่างนี้มาถึงซื้อคันนี้ใช่ไหม
ใช่
จัดไฟแนนซ์ผ่านขับรถไปเลย
ปุ๊บขับไปได้เลย
เดี๋ยวเขามีรถมาเติมรถมีรถมาเติมทุกเต็นท์มีรถมาเติมหมด
ใช่ครับ อ่า
อ่าแล้วพาไปดูว่ามีรถอะไรบ้างนะ
ครับไป
แล้วนี่ฮะเราเริ่มที่เต็นท์แรกเลย
ครับอันนี้คือ ใช่นี่อยู่ที่
แล้วเราไปดูนะว่า มีคันไหนที่คุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆ
ที่โดนใจบ้างเดี๋ยวดูรถ
ชอบ แล้วก็มาดูว่าของผมอะผมชอบคันไหน
จะ อ่า แล้วผมชอบคันไหนจะโดนคันไหน
นี่ยังไม่ได้ดูนะ ยังไม่รู้นะ
นี่เพิ่งเริ่มเข้ามาเลยนะครับเนี่ย
นี่คือเต็นท์แรก
ปึ๊บ เต็นท์แรกเลย
จีคันนี้หน่อย
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ราคาอะไร
เออ ฟังได้
นี่ผ่อนได้ถึงสี่สิบแปดไอ้แปดสิบสี่งวดเลยนะ
เฮ้ยเจ็ดพันกว่าบาท
อ่า
แล้วครั้งนี้ก็มีกรุงศรีออโต้มาด้วยใช่ไหม
มาเลยครับ ออกรถได้เลย
อันนี้สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท นี่
ผ่อนยาวถึง 84 งวด
นี่ปีสองพันสิบเก้านะครับ
แล้วก็จะ
นี่ก็
เดือนละ 7,000 กว่าบาท
มีบอก มีบอกให้เลยว่างวดละเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าอ่า
อ่า มีผ่อนเลยครับเริ่มต้นที่หกสิบงวดเก้าพัน
หกสิบงวดก็เก้าพันงวดไม่ถึงหมื่นหกสิบงวดเก้าพัน
อ่าแปดสิบสี่งวดนี่เจ็ดพัน x x x
อ่า อันนี้ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน ผมยัง
นะ
ผมยัง มาดูคันต่อไป
อ่า แต่มาที่งานเนี่ยเขาก็เน้นคัดเกรดมาแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
อ่าคัดคุณภาพมาเลย
ข้าวโพดให้ข้าวโพดหน่อย
นี่เขามี
ข้าวโพดขอข้าวโพดฟรีหน่อย มีข้าวโพดเลี้ยง
นี่เขามีเขามี
อ่าเดี๋ยวมีข้าวโพด
มีเกมด้วยนะฮะ
มีข้าวโพดเลี้ยง
ในเกมค่ะแล้วป๊อปคอร์นฟู
ผม
อ่า
ก่อนได้นะ
พี่ขอชิมหน่อยได้ไหม
เกมนี่ยังไงครับ สมมติว่าคนที่มางานมาเล่นเกมหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีให้เหมือนเราทำกิจกรรมอาถ่ายอาถ่ายภาพที่บูธก่อนแล้วก็โพสต์ติดแฮชแท็กของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มามาเดี๋ยวขอขอขอถ่ายนี่หน่อยฮะ
โอเคขอบคุณครับ
ด้านหน้านี่ด้านหน้า นี่
ขอพี่ลองหนีบหน่อยได้ป่ะ
ครับ
นี่
โอ้โหยาวเลย
อ่ะ
โอ้ภาพแบบตัดตัดภาพมาตรงนี้หนีบเลยได้ไหม
ยาวยาวเลย เอาแบบเออทำภาพขอ insert ภาพไปหน่อย อ่า
อ้าว
ก็นี่ครับก็
ตัวนี้หนีบใช่ไหม
อ่ะ
อยากจะเล่นเกมคีบตุ๊กตานี่ ก็เข้ามาตามนี้ได้เลย
มานี่ตามนี้นะครับเอาสีอะไร
นี่ครับ มาดูครับนี่
ถ้าผมหนีบได้นี่ผมได้เลยป่ะ
มีเกมให้เล่น
ดูครับขาแข็งแรงไหม
ดูดู ดู เฮ้ย ยังไงอะ
อ่า
โอ้ย
อ่านะฮะโอเค
ตู้ถ่ายรูปฝั่งนู้นได้นะครับ
อ่า
ในมีตู้ถ่ายรูปอีกครับ
กล้องนี้นะ มองกล้องนี้
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
เรารูปที่พี่สแกนใส่โทรศัพท์อ่ะโพสต์ลง
ครับ
Facebook แล้วก็แท็กแฮชแท็กให้ผมสักสองสองแฮชแท็กสามแฮชแท็กก็ได้
โอเค โอเค
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมให้คูปองที่ไปหมุนวงล้อรับของรางวัลได้เลย
เฮ้ย แล้วไงนี่
นี่คนแรกพี่คนแรก
บางกอก
คนแรกเลยเหรอ
เลยนะเนี่ย
ครับ
ใช่ เดี๋ยวผม
โอ้ย
เอาคน
นี่ครับ นี่คือของที่เราหมุนวงล้อแล้วได้มานี่เป็นแก้วกาแฟนะฮะ
อ่า นี่มีเพียบเลย
ครับ นี่คือ รถแบบที่เป็นซุปเปอร์คาร์ก็มีนะนะครับโอเช่มี เบลเล่ก็มี ใครอยากเป็นเสี่ยเบลเล่ก็มีนะครับ นี่ก็คือ รถรับประกัน รับประกัน 2 ปีหรืออีก 70,000 โลนะรถที่นี่เต็นท์นี้รับประกัน
อ่าโอ้โห
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
รับประกัน สูงสุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรเจ๋งบ้างบูธนี้
บูธนี้มีอะไรมีอะไรน่าสนใจไหมนี่มีรถเจ๋งๆอะไรนะ
มีข้อมูล เอแน่ อ้าวโหนี่เมื่อกี้
นี่นี่คันนี้ก็โดน สีนี้ก็โดน สีนี้เนี่ยมาคุยกันแล้วกันเต็นท์นี้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ติดราคาเพียงแต่แบบว่า
ใช่ครับ
รอให้กับ
แค่บอกว่ารับประกัน
ให้ให้คุยกับผู้แทนขาย
อ่าฮะอันนี้ของคาซัมนะครับ
นะฮะ คาซัมนี่คือโฆษณามากนะนี่อิริคันโตน่ายังมาโฆษณา
อืม นี่อันนี้มีราคาแล้วอันนี้มีล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ให้ดูคันนี้ดิ BMW X1 นะครับ
ดาวห้าพันบาทอย่างเงี้ยนะคันนี้ X1
นี่ดอกเบี้ย 1.99 นี่เป็นไง
ผ่อนหนึ่ง
ดอกเบี้ย 1.99 นี่ครับ
หมื่นแปดพันบาท นะครับโตโยต้ารุ่น
เจ้าของเป็นลำดับที่สอง
CHR โอ
คือกฎห้มายจะระบุว่า เวลาคุณขายรถคุณต้องระบุหมดเลยนะลำดับที่สองเลขมงเลขไม่
เจ้าของเจ้าของนี่คือแบบที่สองนี่คือ
คนขาย ในเล่มชื่อที่สอง
ถ้าเราซื้อ
คนแรกไฟแนนซ์
อ๋อใช่
คนแรกไฟแนนซ์เนี่ยหน้าที่สองเป็นคนที่ผ่อนหมด
อ่า
ถ้าเราซื้อเนี่ยเป็นมือที่สาม
ตัวที่สามก็จะเป็น
ครับ มือที่สามนี่ยุ่งเลยถ้ามือที่สามแม่งยุ่งเลยผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนี่
สี่ ตัวที่สาม
ซื้อรถมือสองไม่ได้มาตรฐานก็อาจได้ปัญหาแถมมาแบบนี้ พร้อมปรับสภาพให้ได้มาตรฐาน รับประกัน 1 ปีเต็ม ราคาคุ้มค่า ไม่ถูกใจคืนเงินภายใน 30
คาซ้ำดาวห้าพันเองนะ
ใช่ครับ ดาวห้าพัน
อ่านี่อันนี้ดอกเบี้ย
นี่มาดูอันนี้เราเรียก
นี่ดอกเบี้ยถูก ดอกเบี้ยถูก
สองจุดเก้า
ดอกเบี้ย
สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์
ฟรีประกันภัย แล้วก็ขับฟรีเก้าสิบวัน
ได้หัวนี้
โอ้โห เฮ้ยเต็น
แจกทองด้วย
เต็นนี่แม่งโหดเว้ย
เป็นนี้นี่เป็น
มาสเตอร์อันนี้ก็อยากเต็นต่อไป นี่ BM หมดเลยเหรอ
ใช่ นี่รถยุโรปหมดเลย
อันนี้เป็น BMW นะครับ เป็น used car BM เลยนะ
ครับ
อันนี้ก็คือใครสนใจก็มา
เรียมออโต้เองเลยมาเองเลยครับ
นี่ไงเป็นนี่เลย BMW used car เลย
ใช่
นี่
แล้วทางซ้ายทางซ้ายนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องไฟแนนซ์นะครับ
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย นี่ครับ อันนี้ใครเข้ามา
มีกรุงศรีมาเปิดอยู่เลย
แค่แค่มีใจ แค่มีใจเพราะว่ากรุงศรีมารออยู่นี่แล้ว
ใช่ ใช่ครับไม่ต้องห่วง
อนุมัติไวภายในห้านาที
ขับรถกลับบ้านได้เลย
แล้วก็ แล้วก็เออที่สำคัญคือขับรถกลับบ้านได้เลย
ใช่
หรือเฮ้ยสนใจใช่ป่ะเขาบอกว่ากรุงศรีเขาบอกว่าให้เข้าไปที่นี่ได้
ครับ
เข้าไปแล้วก็แบบสามารถเข้าไปทำธุรกรรมในอินเทอร์เน็ต แล้วรู้ได้เลยว่าผ่านหรือไม่ผ่านเลย
อืม แล้วอันนี้ก็มีตู้เกมให้อีกแล้วนะครับ
บาโวบาโว
นี่มีตู้ตุ๊กตาอีกแล้ว
บาโวออโต้นะครับนี่ก็รถยุโรปเหมือนกันเลย
ก็เป็นรถรถยุโรปเลยละครับเต็นท์นี้
มีคันนี้ไหมคันนี้คือขอดูคันนี้หน่อยแลนด์โรเวอร์คันนี้หน่อย
นะฮะ
โอ้โห
ว่ามันราคาเท่าไหร่เผื่อใครชอบรถเล็กๆมีสิ
มีราคาไหม มาเลยครับ นี่มาแล้วครับ สามล้านสี่
ราคา
สามล้านสี่
สามล้านสี่ โอ้โห
หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้าบาท
อางี้ผ่อนสี่สิบแปดงวด งวดละแปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้า
รถปีสิบเก้าด้วยนะ
ไง
โอ้โห ดีเซล ดีเซล นี่เป็นเครื่องดีเซลนะ
นี่มาดูคันนี้นิดนึงนี่ผมสนใจคันนี้
คันนี้เหรอ เอ้ยนี่มันลูกเศรษฐีเว้ย
ผมนี่ ราคาห้าล้านหก
โอ้ยถ้าสี่สามล้านซื้อนี้เลยดีกว่าห้าล้าน
แสน ใช่ นี่ผ่อนนะครับ ผ่อนต่อเดือน 48 เดือนนะหนึ่งแสน
เดือน แสนสามเอง
สาม
โอ้เดือนละแสนสามอันนี้เป็นไฟฟ้านะ นี่เป็นไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะครับ
อืม
Cayenne E Hybrid
โอ้
ขอดูคันนี้หน่อย Dis- Discovery ขอคันนี้หน่อย
นี่
Land Rover Discovery
Defender
ห้าเก้า
ห้าล้านเก้านี่ผ่อนผ่อนเดือนละล้านแสนห้า
ห้าล้านเก้า เอ้ยแสนห้าเอง
ก็เต็มเต็มๆนะ อันนี้ ผ่อน
Defender
ผ่อนกันเต็มเต็มแสนห้า
มาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ ผมว่าฝั่งนี้จะบรรเทาเป็นเหตุบรรเทาโทษมากกว่านะ เพราะว่ารถแบบราคาไม่แต่ว่า
ถ้าอยากรู้ก็
ใช่
มาเดินดูกัน
โอ้ใช่
อยากรู้ว่าแล้วมันมีรถประมาณไหนอายุขานี่ไงประมาณนี้แหละครับ
เหมือนอ่า
เออมานี้ส่วนราคาการต่อรองการทำอะไรก็
ประมาณนี้แหละครับ เหมือนเต็นท์ทั่วไป
บอกเลย บอกเลยว่า
คุณมาคุยเลยเพียงแต่
นี่ครับมาดูคันนี้นี่มาดูคันนี้นี่
เออเห็นใครเออคิดคิดกันนะ
อ่าคันนี้ที่บอกว่าซื้อไปเนี่ย
มี
ราคาขึ้นราคาขึ้นเนี่ยนะ
รุ่นนี้เลยนะ
รุ่นนี้นี่มา
ซื้อไปราคาขึ้นไม่ได้หมายความว่ารถมือสองแล้วจะขึ้นแบบทองนะ
อ่าฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ คือตอนเนี้ยคนอยากได้แต่รถไม่มีส่งมอบ
อันเนี้ยชุดแต่งบาบัสนี่ราคาก็ต้อง คันนี้ต้องมี
ทะลุสิบ
สิบไม่ต้องห่วง ใครบอกหารถยากที่นี่มีนะครับ
อ่าที่นี่มีสองคัน
สองคันแล้ว
จริงๆโม่แม่งขับ
รถหาไม่ยาก
แม่งขับที่ญี่ปุ่น
แต่ตังหายากกว่า
แม่งขับที่ญี่ปุ่นแต่ผมนั่งมาแล้วอันเนี้ย
อ่าให้ BM คันนี้หน่อย
แต่ญี่ปุ่นแม่งยัง
นี่มาดู BM คันนี้โอ้โหสีสันแบบ
X2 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 คันนี้สีนี้
โดนใจ
โดนมากเลย
เอาหนา
สี M นะตอนนี้ สีเขาเนี่ย
รถเศรษฐี
รถเศรษฐีเนี่ย
มีราคาคันนี้ไหมครับ ราคาคันนี้เป็นไงฮะ
อันนี้เราให้เห็นเลยว่าเรียว
นี่คือ
เรียว อันเนี้ยเนี่ยวันนี้เปิดวันแรกเนี่ยราคายังเรียงกันไม่เสร็จเลยนะ
เพิ่งเปิดเลยวันนี้เลย ราคานี้ต้อง ทำต้องรีบมารีบเสียบรีบวาง
แต่ว่าผมว่ารถทุกคันเนี่ยมี
ลองดูคันนี้ไหมอ่ะลองลองดูออดี้คันนี้ไหมที่เขาวางราคาไว้
ใบราคาอยู่หน้ารถหมดแหละ อ่า
ได้ประเมินได้ว่ารถเขาขายเท่าไหร่
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ คันนี้ Audi A5 นะ
เฮ้ยตอน ลานประมูลรถของ SIA นะครับ ที่ร่วมกับงาน Bangkok Used Car Show ครั้งนี้นะครับ
ครับ
รถทั้งหมดเนี่ย ที่จอดอยู่เนี่ย
ฮะ
คือรถที่รอประมูล
ใช่
นะครับ นี่ก็
มีมากกว่าห้าร้อยคันนะครับ นี่มารอเพียบ
ถ้าเกิดว่าใครเคย ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ด้านหลังฮอที่เลยจากงานจัดงาน used car
อ่า
เลยออกมาอีก ถ้ามาจากทางด่วนเนี่ยจะมองเห็นเลย
ใช่จะมีป้ายเขาจะมีป้ายให้เห็นเลยว่า
ลานด้านหลัง
อันเนี้ยคือทางออกมาลานประมูลนะครับ
นะนี่
อันนี้ก็จะเป็นรถ
นี่ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะประมูลประมูลกับที่นี่นะ
อันนี้ก็จะเป็นรถใช้งานนะก็จะเป็นรถญี่ปุ่น รถยุโรปก็มีบ้างนะ
ทั้งลานเนี่ยทั้งลานเนี่ย คือรถ
นี่
Fortuner มีเป็นกระตักกันนะ
ใช่
เยอะมาก เยอะมาก
จะ
ออกรถศูนย์บาท มีรถมากกว่า 500 คัน
ใช่
ขายหมดประมูลหมด 500 คันนี่ทะลุเป้านะเฮ้ย
น่าจะ
อืม
ทำเล่นไปนะ
ใช่
500 คันเนี่ยคุณขายรถได้ 500 คันไม่น้อยนะเฮ้ย
มือเรียกเลย
ปืนสู้เลย
นี่นี่เข้า <laughs> และทั้งหมดนี้ก็คืองาน Bangkok Used Car Show
ครับ
ครั้งที่ 14 นะครับ
ครั้งที่สิบสี่ครับ
จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เลย
วันที่
วันนี้เข้ามาดูได้เลยนะครับ ไปจนถึง
สองเมษาครับ
2 เมษายนจบพร้อมกับงานมอเตอร์โชว์ มาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์ก็มาดูรถมือสอง
ใช่ มาแล้วก็ประมูลรถด้านหลัง
หรือ มาประมูลนะครับ
ขยับไปอีกลานหนึ่งนะฮะแต่จะมีทางออกให้เห็นเลยมีป้ายเด่นชัดเลยฮะ
ก็คือออกไปลานด้านนอกลานที่โหลดของขึ้นมานะครับ
ใช่
ของงานของ
ใช่ครับ
Impact เมืองทองธานี
ผู้คนก็
ก็
ครับเนี่ยตอนนี้ผู้คนกำลังจะเดินไปสนใจดูประมูลรถ
กำลังสงสัยจะเริ่มประมูล
ก็จะไปเริ่มดูนะครับ มีรถมากกว่า 500 คัน ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยประมูลจบเนี่ยเอกสารครบได้เลย
ประมูลจบ เอากลับไปเลย
ส่วน
สวัสดีครับพี่
ส่วนใครที่บอกเฮ้ยแล้วผมออกมาทางไหนนี่ออกมาทางนี้เลยครับนี่ร้านนี้เลยมีประตูทางออกเข้าออกมาจากฮอเลยนะครับนี่พอเข้ามาจากลานด้านหลังปั๊บนี่ครับ ประตูทางออกด้านหลังนะครับ ใครที่บอกว่าเฮ้ยผมผมจะออกไปทางไหนก็คือ
ใช่นี่งงหาทางไม่เจอเนี่ยออก
หาทางออกนะครับ ทางออกด้านหลังที่งาน
ด้านหลัง
used car ก็คือหลังบูธโตโยต้าและบูธ MG นะครับ
จีใช่ครับ
เข้าไปดูกันได้นะฮะ
แต่จริงๆมันออกได้ทุกทางนะ
ส่วน
แต่อันนี้คือทางออกที่ง่ายสุดแล้วเดินออกไปลานประมูลได้เลยเนี่ย ตรงเลย
ทั้งหมดนี้ก็คืองาน used car นะครับ วันนี้ใครที่สนใจไงก็ไปดูกันแล้วกัน วันนี้ผมสองคนลาไปก่อน
ฮะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ